น้ำใส่แค่ไหนพี่
ก็ใส่หมาดๆอ่ะ ใส่เสร็จเราก็ผสมเสร็จเราก็บีบดูเงี้ย
สวัสดีนักเลงทำกินทุกๆท่านครับ นี้จะพามาดูขั้นตอนการทำอาหารหนูนะฮะ เขาทำกันยังไงไป โอเคครับ ขั้นตอนการทำอาหารนะฮะ ใช้อะไรบ้างนะพี่ มี
ก็สูตรนี้คือมันเราไม่มีอะไรอ่ะก็ใส่ อาหารหมูเล็ก
อาหารหมูเล็ก
1 ส่วน แล้วก็ ข้าวโพด1 ส่วน แล้วก็รำอ่อน2 ส่วน
โอเคหญ้าเนเปียเราไม่มีไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
ไม่มีไม่ใส่ไม่มีไม่ต้องใส่
กล้วยแล้วก็ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีก็ใส่ไปได้ก็ดีนะครับ
ถ้ามีก็ใส่ไปใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ
โอเค
พวกพืชผักเนี่ยใส่ได้ทุกอย่างแหละที่หนูมันกินอ่ะ ใส่ได้ทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีเราก็
อัดเม็ด
ไม่ต้องใส่
ออกเชิงธรรมชาติเลยนะครับ
ง่ายๆเลย
เลี้ยงง่ายนะครับหนูนา
หนูพุก
น้ำใส่แค่ไหนพี่
ก็ใส่หมาดๆอ่ะ ใส่เสร็จเราก็ผสมเสร็จเราก็บีบดูเงี้ย นี่ฮะ
เอาแค่ปั้นได้ใช่ไหม
ใช่ปั้นได้มันอยู่เป็นก้อนเงี้ย
ไม่ต้องแฉะใช่ไหมพี่
ไม่ต้องแฉะถ้าแฉะแล้ว เส้นมันจะขาด
โอเคอันนี้พร้อมอัดแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ย อันนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วเนี่ยเวลาเราบีบดูก็อยู่อย่างเงี้ยมันจะเป็นก้อนเงี้ยเนี่ยไม่มีน้ำหยดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเคนะ
น้ำไม่มีหยด เนี่ยแข็ง
โอเคครับ
พอดีคือเราไม่ต้องใส่เยอะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนอัดเลยนะฮะ
ประมาณมัดๆเราใส่มัดๆอ่ะ
อัดเม็ดนะครับ อัดเสร็จแล้วก็เอามาตากนะครับ ตากนานไหมพี่
ตากวันหนึ่งอ่ะตากจนมันแห้งอ่ะถ้ามันไม่แห้งรามันจะขึ้น
อ๋อ อ๋อ นี่ครับประหยัดต้นทุนอีกนะฮะ
ดูว่ามันแห้งอ่ะ ถ้ามันไม่แห้งแล้วรามันขึ้นมันจะนั่น มันจะเสีย ถ้าราขึ้นมันจะเสียหมดกระสอบเลย
อ๋อ ก็วันหนึ่งพอดีเนาะจนแห้งอะเนาะ
วันหนึ่งพอดีอ่ะ แดดดีๆอย่างเงี้ย แห้งมาแข็งโป๊กเลยแหละ
อันนี้เม็ดกี่มิลพี่
อันนี้เม็ด6 มิล
6 มิลนะ
6 มิลเหมาะกับการเลี้ยงหนู ให้หนู
คุ้มไหมค่าอาหาร
โอ้คุ้ม
ประหยัดได้เยอะป่ะ
ประหยัดได้เยอะเลย ประหยัดได้เยอะ
อาชีพเสริมนะครับเลี้ยงหนูขายนะฮะ
อาชีพเสริม ทำง่ายทำได้จริง ทำได้ทุกคนน่ะ ลงทุนน้อยด้วย ผลกำไรตอบแทนนาน
ฟาร์มเราไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะครับไม่มีรายได้เป็นแสนอย่างที่เขาลงคลิปกันนะฮะแต่ขายได้นะครับ
ขายได้เรื่อยๆครับขาย
ขายได้เรื่อยๆนะฮะ
ได้ทั้งปีอะหนูผมอะ ผมเลี้ยงมา3 ปี ก็ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ก็ไม่พอขายเลย
ไม่พอนะครับ เผื่อท่านไหนที่อยากสนใจนะฮะ อยากสนใจลองเลี้ยงดูครับ ตอนนี้ยังไม่ขายครับพันยังไม่ขายนะครับหนูหมดเล้าเลยนะฮะ
<laughs> หมดชุด หมดชุด
<laughs>
<laughs> ไม่พอขาย
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะลงขายครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำหัวอาหารให้หนูนะฮะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ ที่กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอบคุณมากๆนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ